ช่วยด้วยค่ะพี่คะขโมยกระเป๋าช่วยหนูด้วยค่ะ
โอ้ย
พี่เป็นไงบ้าง
โอ้
คะ
โอ้ย
อุ้ย ขอบคุณมากนะคะพี่ที่ช่วยหนูพี่เลยบาดเจ็บเลยแต่หนูเลี้ยงน้ำนะคะเดี๋ยวหนูทำแผลให้ค่ะ
เอา
พี่ดื่มน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ทำไมได้พี่นะหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะหนูชื่อตาค่ะ
ยินดีครับผมชื่อเสือนะหลังจากนี้เราจะติดต่อกันได้ยังไงครับ
อ๋อได้เลยค่ะพี่นี่เลยค่ะ
พี่ดีใจมากเลยที่ได้ไปกินข้าวดูหนังกับน้องตา
ยินดีเช่นกันค่ะพี่เสือ
เออพี่ลืมก่อนไปดูหนังขอพี่ไปปิดแก๊สที่บ้านแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวจริงๆค่ะโอเคนะคะน้องตา
ก็ได้ค่ะพี่เสือ
บ้านพี่อยู่นี่เองน้องตาลงไปจิบกาแฟก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เสือหนูรอในรถแล้วกันค่ะ
ให้เกียรติพี่เสิร์ฟกาแฟสักแก้วนะนะคนดีแป๊บเดียวเอง
ก็ได้ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
Oh no! Oh no!
ลูกพี่ผมขอต่อนะ
อืมจัดไป
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยฝันร้ายไปเลยเนี่ย
Oh no!
เกือบไปแล้ว